เหรียญไตรมาสหลวงพ่อคง วัดวังสับปะรดจังหวัดจันทบุรี จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยเหรียญชนิดนี้เท่าที่พบเจอจะแยกเป็นสองแบบนะครับ คือต่อโค้ดคง และต่อโค้ดคอควาย จำนวนการสร้างเนื้อทองแดงรมดำเพียง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ เพราะท่านคงปลูกเสกยาวนานหนึ่งไตรมาส และออกแบบเหรียญได้สวย มีโค้ดตอกทำให้เล่นง่าย หลวงพ่อคงได้ชื่อว่า ของดีของท่านเหนียวมาก จึงทำให้ผู้คนรู้จักและทราบดี เรื่องพุทธคุณอันศักดิ์สิทธิ์ของท่าน คนภาคตะวันออกทราบดี ถ้าหลวงปู่ทิมเด่นเมตตาฉันใด เพราะท่านคงก็เหนียวฉันนั้น ซึ่งเหรียญนี้ปกติถ้าอยู่ในสภาพสวยๆ ต้องเล่นหากันอยู่ที่หลักหมื่นต้น แต่ถ้าอยู่ในสภาพหย่อนสวยก็อยู่ที่ประมาณหลักพันกลาง จนถึงพันปลายนะครับ